มาจ้าพี่น้องรายการตำก็จะมาได้วันนี้แม่ไปหาบักนาวมาแล้ว ไปหาบักนาวมาเหงื่อแตกเหงื่อแตก ฮ้อนโพดโพเบิ่งแดดเอาโลดจ้าอู้ พอแล้วค่ะเบิ่งไก่ไก่มาเบิ่งไก่ไก่ได้แล้วค่ะแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป น้ำเก็บมาใหม่ๆหอมมากไป แข็ง เราจะไม่ใส่เยอะใส่ครึ่งลูกพอ น้ำตาล ถ้าหัวแม่มือจะเยอะไปไหม เอาอีกหน่อยแล้วกัน แม่เป็นคนมักถ้าบ่ใส่น้ำตาลคือมันบ่นัว บ่ค่อยตวงยามใด สองทัพพีเลย นัวๆนี้ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าแหล่ๆแล้วใส่เส้นเลยเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ แซ่บ อืม ได้ที่ละ ได้แล้วจ้าส้มตำแซ่บๆนัวๆน้ำดำๆค่ะ มาเด้อจ้า หมูอิ่มหนีปลาแล้ว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะมื้อนี้ก็แม่ขอจบคลิปแค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย